สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันกับรายการผู้ว่าพบประชาชนค่ะทุกวันพฤหัสบดีนะคะซึ่งในวัน พุธสัปดนี้สัปดาห์นี้ก็ตรงกับวันที่15กรกฎาคม2564ค่ะซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิคริขานท่านพลบสิงห์เสนีนะคะก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิคริขันนะคะท่านชาตรีจันทร์วิรชัยร่วมพูดคุยในรายการนะคะประเด็นที่สําคัญสําคัญนะคะและก็ในส่วนของงานที่ท่านรับผิดชอบด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราจะ ไปพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริการท่านชาตรีจันวิรชัยค่ะช่วงนี้มาพูดคุยกับทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริการท่านชาตรีจันวิรชัยค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะครับสวัสดีครับคุณสุค่ะค่ะวันนี้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้มาร่วมในรายการผู้ว่าประชาชนทราบว่ามีเรื่องของเกษตรใช่ไหมคะที่ท่านรองอยากจะพูดคุยเชิญเลยค่ะครับผม ก็คือจงาวประจวบเรานะที่พอดีผมก็เด็กประจวบเบิบโต,ตที่นี่ก็ดูอาชีพของของชาวประจวบบันทีก็น่าสงสารนะแล้วก็ล้มลูกคลา่ากันมาตลอดก็จะมีหลายตัวที่เราทํากันอยู่ในเช็นอชีบหลักนะครับที่ข้าวมะพร้าวสับปะรดขนุนมะม่วงผลไม้เช่นเงาะทุเรียนมังคุด มีปลูกยางปลูกปาล์มเนี่ยก็จะประมาณประมาณเนี้ยนะซึ่งเป็นอาชีพของชาวประจบเนี่ยมีหลายตัวประบอบว่ามันก็ค่อนข้างจะล้มเหลวนะครับอย่างเรื่องข้าวเนี่ยก็จเจอปัญหามาตลอดรัฐบาลก็ต้องให้ความช่วยเหลือมากยุคทุกสมัมนะครับเรื่องสับรถสับรถนี่ก็วงจรมาก็ประมาณห้าปีนหะ้าปีราคาก็จะตก ตกมา,มากแล้วมาเรียกร้องกันให้ช่วยเรื่องต่างก็จะเป็นวงจอรอย่างนี้มาตลอดแต่ถ้าวงจอรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกษตรกร,ร,กรอยู่ยากนะพ <Okay. S 2> อ,อช่วงที่ราคาลงมากๆเนี่ยปรากฏว่ามันมันก็จะขัดทุนกัน <Okay. S 2> พอราคาขึ้นมายังไม่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะเริ่มลงต่อนะ <Okay. S 2> มันก็จะเป็นวงจอรอย่างเงี้ยแล้วก็มามา มามีเรื่องยางพาราเดิมก็ไม่ค่อยได้ปลูกกันแนะเวไม่ปลูกเฉพาะพื้นที่ที่บางาพานกับบางพานน้อยแล้วก็ป่ามันก็เหมือนกันก็แทบจะไม่ได้ปลูกมาเริ่มมาปลูกที่หลังก็มีแถวบางพานและบางาพานน้อยแล้วก็ตอนหลังก็ขยายพื้นที่มาไปอยู่ทางเหนือขึ้นมาทางทัศสแกทางเมืองทางกุยบุรีทาง,ทางอำเภอเหนือขึ้นมานะครับประกอบว่า จ้งเงินกือบหมดแล้วเพราะว่าภูมิอากาศมันมันไม่ให้นะแล้วก็ปริมาณนน้ำฝนมันก็จะน้อยกว่าแถวบาร์พานบาร์พาน้อยในส่วน่ของบาร์ดพานบาร์พาน้อยเป็นมานน้ำฝนมันก็ค่าจะเยอะนะเกือบสองพันสองพันกว่าต่อปีนะครับยางของเปิีเมืองกับกุยเนี่ยมันประมาณแค่พันพันพันมิลมันลดลงไปอีกเท่าหนึ่งนะครับเนการปลูกบางตัวมันก็จะไม่ค่อยเหมาะ แล้วก็เรื่องอยางพาราเรื่องปาล์มน้ำมันนะครับตอนนี้ก็จะมีปัญหาว่ามีการปลูกกันมากขึ้นในประเทศร,บรอบๆเราแล้วก็ยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีการค้นปา่าปลูกป่านะครับหนึ่งในมาเลเซียหนึ่งในอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนี่เกาะสุมาตานี่พื้นที่ใหญ่โตโมโหฬารน,นะครับก็ปรากฏว่า มีการาเผาป่านะครับแล้วมาปลูกป่านะครับตัวนี้มันก็ทําให้ควันควายในโดยเนี้ยลอยมาถึงใน,นประเทศไทยถึงชุมพรถึงระนองนะครับ <S <S ตัวนี้ควันควายม,มหาสารที่มาถึงประจบได้แสดงว่ามีการค้นป่าอย่างมหาสารนะครับมันก็ตัวนี้ก็ทําให้ในอนาคตเนี้ยถ้าอย่างพลาในส่วนของ อินเสียก็ออกเต็มที่เนี่ยจะทำให้ปาล์มน้ํามันเนี่ยหรือว่าอย่างพลาเนี่ยก็จะราคาก็จะตกลงไปก็จะเป็นเพื่อที่อนคตทางการตลาดมันไม่ไม่ค่อยสดใสนะครับตอนนี้ค่ะ <Okay. S 2> ตอนนี้มาดูแล้วไอ้ตัวที่ที่จะประจนะครับน่าจะหันมาดูมันก็คือเรื่อง ของเรานี่จะเป็นหนึ่งนะครับในเรื่องมะพร้าวเรื่องสับป,ปะรดนะครับแต่สับป,ปะรดอย่างที่บอกเนี่ยวงจรมันก็ประมาณห้าปีมันก็จะลงลงหนึ่งรอบพอลงเสร็จก็จะแจ้งกันด้านนาวนะครับแล้วก็ลดพื้นที่ปลูกลงมาพอราคาเริ่มขยับตัวก็เริ่มมาปลูกมากขึ้นปลูกมากขึ้นจนดั้งปลูกมากปีมาตั้งปีที่สี่นะครับ <S <S แล้วก็ พอปีที่ห้าราคาก็ดิ่งมามันดิ่งมากๆคนก็เลิกเลิกปลูกพอเลิกปลูกเสร็จแล้วก็เขาเริ่ด็ดราคาขึ้นมามันก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ยซึ่งในตัวนี้ก็ถ้ายังปลูกกันต่อเนี่ยมันจะเป็นพืชที่มันไม่ค่อยมีอนาคตนะไอ้เรื่องสับปะรดนะครับทีนี้ตัวที่มันไปได้ดีที่คุณจะส่งเสริมในพื้นที่ประจวบเนี่ย อย่างเช่นมะพร้าวนะซึ่งเราปลูกกันมานานหลังก็ลดพื้นที่มามาปลูกยางพารามาปลูกปาล์มพื้นที่ปลูกมะพร้าวก็ลดลงไปเรื่อยๆเมื่อก่อนประมาณเจ็ดแสนก็อนไรนะครับก็ลงไปเหลือมาตักสามแสนกว่าโอ้ค่ะหมื 8, <000 S 2> ่นแสนกว่าตอนนี้เหลือประมาณแสนก็ไร่ยมั <laughs> นหายไปบ้านนะครับมะพร้าวแต่มะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่มันมี ช่วงหลังเนี่ยมันมันเนียนคคมนะเพราะว่ามะพ้าวของเราตลาดมันนําไปทำมะพร้าวขาวมะพร้าวขาวแล้วก็ไปแปรรูปแปรรูปเสร็จก็ส่งออกไปขายทั้งประเทศไทยแล้วกอ็ออกไปได้ทั่วโลกนะครับตัวนี้ก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับมะพร้าวเนี่ยจำนวนม,มาศาศาลร์แล้วก็ทําทํากาไรได้ดีในขณะที่ ผลไม้อีกหลายในตัวนะซึ่งตอนหลังก็เมื่อก่อนก็มีปัญหาอยู่ตอนหลังก็เริ่มปรับตัวนะครับอย่างเช่นในทุเรียนเนี่ยทุเรียนก็จะมีการของเราจะมีการปลูกอะไร้พวกทุเรียนหมอนทองพวกเงาะพวกมันคุดอยู่ยแถวอำเภอในตอนตอนล่างนะครับบางพานันบางพันน้อยเนี่ยก็จะมีพวกผลไม้แล้วก็ตอนหลังก็มี มีการเอาทุเรียนไปปูกที่แถวลงปลูแถวป่าละอูเขาเจ้าอย่างซื้อรวมไทยปรากฏว่าก็ก,ก็ทุเรียนก็งอกงามดีนะงอกงามดีแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีรสชาติดีแล้วก็จะมีที่คลองลอยในยบางตะพานนะครับก็ปรากฏว่าทุเรียนก็ื่อก่อนก็มีปัญหาเหมือนกัน ก็คือต้องมาเทกองกันมาเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยอะไรต่างต่หลังก็ไปม,มีความพยายามดิน้นรนนะครับก็ส่งออกไปต่างประเทศกันแล้วก็รากว่าเราท่องเที่ยวชาวจีนมามา,มาเที่ยวไทยก็นักท่องเที่ยวชาวจีนมาปีมาสิบกว่าล้านนะครับก็มาเที่ยวประเทศไทย้วก,กว่ามากินทุเรียนหมอนทองมากินว่ามงกินเมืองคุดนะครับก็ติดใจกันนะครับติดใจเสร็จต่หลังก็ มแย่งแย่งซื้อทุเรียนนะครับที่หลังสวนบั่งที่แถวจันบุเรยระยองจันตากึนนะเราทาให้ทุเรียนก็ทําให้ส่งออกไปยังยังต่างประเทศได้เออไปจีนตอนนี้ผลไม้ของเราเนี่ยออกไปที่ต่างประเทศปีป,ประมาณแปดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นแปดหมื่นล้านบาท ก็ถือเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะแล้วก็นอกจากไปจีนแลนะ้วในตอนนี้ก็เริ่มขยายตัวไปประเทศข้างเคียงนะในอาเซียนแล้วก็กำลังจะขยายตัวไปอีกหลายๆประเทศในโลกนี้นะครับมันผลไม้ไทยนี่จะมันก็จะเป็นตัวที่ยังมีอนาคตอยู่แล้วก็ตอนหลังที่เขามีนิยมทานก็นคือเรื่องในขนุนนะครับ ขนมก็คือเพชรไรชา <_ d ata> เพชรประเสริฐทองมะเล่เขาเนี่ยต้งหลังปรากฏว่าทางจีนเนี่ยเขาเขามากินขนนไทยแล้วก็ติดใจนะครับติดใจแล้วก็มาไม่กี่ปีเนี่ยเข้ามามาแย่งซื้อขนนที่แถวสามร้ยยอดนะครับจะมีลงกีนเขน้ามาอยู่หลายลงแล้วก็มีไอ้มะม่วงนะครับมะม่วงม่วงสีทองนะครับผลไม้สีทอง ก็สามารถที่จะส่งออกไปที่จีนได้ได้จานวนเยอะนะครับช่วงนี้ผลไม้ต่างเนี่ยปรากฏว่าของไทยเนี่ยมันเป็นที่ถูกใจของจีนนะครับแล้วก็ประเทศข้างเคียงตอนนี้ก็เริ่มหันมาซื้อผลไม้จากประเทศไทยจํานวนยอะก็เลยคิดว่าในในส่วนที่ควรจะต้องทำนะก็คือเรื่อง ควรจะส่งเสริมหรือไม่ควรจะปลูกนะครับในส่วนของเกษตรกร,ะรน,นะก็ปลูกอะไรก็ได้นะมันไม่เปมือนอย่างที่ผมวอกเนี่ย <c oughs> ปลูกอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะไมกใช่คนไทยกินก็คือคนต่างประเทศก็กินนะถ้าคนไทยกินเนี่ยนย่ยมากก็หกสิบกว่าล้านเอาต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยด้วยสิบกว่าล้านนะครับเอานักท่องเที่ยวมาด้วยก็ได้ทั้งหมดอย่งมากก็100ร้อยกว่าล้านนะครับที่มากิน ในอาเซียนมันมีหกร้อยล้านนะครับถ้าส่งออกไปได้ยี่สินค้าไทยกับทุกชนิดเนี่ยที่ใช้ในชีวิตประจำวันของประเทศที่อยู่ข้างเคียงเลาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างในลาวเขมรพมา่าเนี่ยแม้แต่ในเวียดนามเองก็ใช้สินค้าไทยนะฮะมันสินค้าไทยเนี่ย,สา,ย,ยสามารถที่จะส่งขายไปในอาเซียนได้ กรจายในผู้คนได้ประมาณรวมๆ600ล้าน,น600กว่าล้านนะครับก็ผลิตอะไรก็ได้ที่ทำให้ได้ขายไปต่างประเทศผลไม้ก็ได้นะที่จะเอาไปต่างประเทศเนี่ยแต่นี่ผลไม้ที่จะเอาต่างประเทศได้แล้วก็ต้องเป็นผลไม้ที่มีมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ปลอดสาร <S <S <ห>อันนี้เน้นเลยนะปลอดสารพิษนะก็ต้อง ทางส่วนรละกายเราก็ต้องลงไปเชื่อตั้งแต่เบื้องต้นอนะ่ะถ้าใครสนใจจะปลูกเพื่อส่งออกเนี่ยจะได้ก็ต้องปรึกษาเรื่องกเกษตรนะครับทางเกษตรนึ่ง,ง GAP ก็ทําเป็น GAP ื่องกันเบื้องต้นเลยเสร็จพอผลผลิตออกเนี่ยมันก็สามารถที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะครับก็ต้องไปผ่านโรงงานที่มีก็เลย GMP นะถ้าโรงงานไม่มี GMP ก็จะไม่สามารถส่ง ตรงผลิตผลต่างๆออกไปต่างประเทศได้อันนี้มันก็นจะเป็นวงจรมันอันนี้ตัวที่มันมีความน่าสนใจนะครับก็คืออมะพร้าวเนี่ยเดิมเราปลูกไม่สุดเนี่ยปรากฏว่าตะหลังไม่ค่อยได้ดูแลสวนกันนะครับ่วนมะพร้าวก็ปล่อยสุดโทมนี่ นอหนวดดำแดงดำหนาก็ไม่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 เคยลงไปดูแลกันปล่อยโซมไปหมดนะปุ๋ยก็ไม่เคยใส่ยาฆ่าแมาแรงก็ไม่ไม่ไม่ได้ให้มันก็ทําให้มะพร้าวมันได้แย่ลงไปเรื่อยแต่ว่ามันก็จะมีมีอยู่หลายส่วนแล้วที่เขาก็พยายามบำรุงดูแลรักษาแต่ว่าก็จะมีค่อนข้างจะน้อยนะครับมะพร้าว ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นมะพร้าวกา็เรียกมะพร้าวกะทิมะพร้าวกะทินี่ยมันจะเป็นพันธุ์ตตุกแกเนี่ยมันจะเป็นลูกใหญ่ลูกใหญ่เปลือกบางแล้วก็เป็นที่นิยมของตลาดทั้งประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ส่งออกไปขายในประเทศเนี่ยเป็นมะพร้าวหัวขูดมะพร้าวหัวขูดถ้าไปขายยังจังหวัดที่อยู่ห่างไกลเนี่ยครับมันก็ตกลูกประมาณเจ็ดแปดสิบบาทคนระับ ล้วก็ทําให้คนทําให้พ่อค้าทางพวกลงมมะพร้าวเนี่ยก็ซื้อมาเสร็จไม่ค่อยได้ขายไปเข้าโรงงานเขาก็จะส่งออกไปที่ยังจังหวัดต่างๆนะครับส่วนอะน้ายอีกส่วนหนึ่งก็คือมาทําเป็นเนยมะพร้าวขาวมะพร้าวขาวนี่ก็เป็นอย่างก,ก็ไปส่งไปที่แถวราชบรุรีแล้วก็มีโรงงานแถว พุทธพนสายสามสายสนะีย่เนี่ยช่วนกะทิชาวเกาะกะทิชาวเกาะอัมพลฟูด้ดไทรากีฟู้ดควนี้นะครับ <Okay. S 1> ที่ราชบรีก็จะมีไทยโคโคโนัทราชบุรี <Okay. S 1> ก็จะรับมะพร้าวเนี่ยจากทั่วทั่วประเทศไทยนะครับส่วนใหญ,ญ่ก็จะไปแถวจากแถวประจวบนี่แหละแถวประจวบบ้างก็เอาไปทําเป็นมะพร้าวขาว มพ้าวขาวเศษก,กับแปรรูปนะครับออกก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างที่เราเห็นนะเป็นมะพร้าวกะทิมันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับมะาพร้าวนะครับเป็นขนมขนมเกี่ยวกับมะพร้าวแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือมันแทบจะมันไม่พอป้อลงงานนะครับขาดแคลนอย่างมากเนี่ยอีกประมาณนั มันนี้องสั่งระเพ้าเข้ามาทุกเดือนกันนะครับทุกโรงงานเนี่ยก็ต้องสั่งจากไอ้อินโดนีเซียสั่งจากเากวียดนามเข้ามาเพื่อมาทําให้มพร้าข่าว,าวนะเอามาทําเสร็จแล้วก็แต่รูปเสร็จก็ขายอย่างที่ของของกะทิชาวเกาะเนี่ยไอ้เทพประดุงพรนะครับก็ไอ้อาพลฟูดนี่ก็บริษัทลูกของเทพประดุงพรนี่เขาก็จะขายในในประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะ ของไทยโคคโอนัตนี่จะส่งไปยุโรปมากที่สุดนะยุโรปไปอเมริกาของไทยอกีฟูนเด็ไปของอร่อยดีนะครับเขาก็ส่งไปได้ออกไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังมีหลายโลนะ่นที่ส่งออกไปเนปี่ยบอกฏว่าทุกโลกขาดอาคาเยอะมากๆด้วราคาผ้าเนี่ยบอกฏว่าแบบเกืบเทียบกับผลไม้ตัวอื่นะเป็นตัวที่ราคาไม่ให้ลงนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณทัก สิบแปดถึงยี่สิบาทนะโดยเฉลี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่มันมีอนาคตก็เลยคิดว่าชาวประจวบนะครับก็พื้นที่เราเหมเาะสำหรับปลูกมะพร้าวอยู่แล้วก็เชิญชวนนะครับให้หันมาปลูกมะพร้าวดูแลดูแลสวนมะพร้าวให้ดีแล้วก็พื้นที่ที่ลดไปแล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็หันมาปลูกเพิ่มเติมนะครับไอ้ต้นเกาก็ ต้นเก่อาอย่างทั้งตะแกรงมันสูงมากแล้วเนี่ยถ้าเป็นแถวสม,มุทรสงครามเนี่ยพอสูงกว่าสูงกว่าสวรฟ้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มปลูกแซมเนะปลูกแซมพอต้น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 ที่แซมเริ่มออกลูกเขาจะเอาต้นใหญ่ลงนะครับก็ทําให้พะพ้าแถวแถวราบรีแถวสม,มุทรสงครามก็จะเป็นพะพ้าที่ตกอยู่อยู่กับตลอด ในขณะที่แถวเทือกแกเนี่ยถ้าคุณสดิางผ่านไปเห็นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันแทาจะไม่ไมันแทบจะไม่มีการบำรุงอะไรนะแล้วก็ปลูกกันมานานปลูกกันมานานแล้วก็มันสูงมากนะครับจะทําให้มีปัญหาเรื่องเรื่องการสอยนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะช่วงนี้ดีขึ้นว่าคนก็เริ่มหันมาปลูกแซมมากขึ้น แล้วก็ปลูกต้นเล็กมากขึ้นแล้วก็เริ่มเอาต้นใหญ่ลงนะครับก็ตวเนี้ยมันเป็นพืชที่เรากินได้ยาวเน้น้อยเดือนเดือนมันก็จะมีผลผลิตออกมาทุกเดือนแล้วก็ในส่วนของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยแต่หลังก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับก็มีตอน,นผมเปนั่งไกคุยก็หันเริ่มส่งเสริมมะพร้าวน้ำหอมก็ ลดพื้นที่ทํานาไปได้หลายพันไร่ก็มาปลูกพานน้ำหอมกันครับตอนนี้ผลผลิตก็ออกมาเรียบร้อยนะโดยเฉลีย่ยลูก, 20, 20, 20กประมาณนักยี่สิบยี่สิบกว่าบาทประมาณนักสิบแปดวันสิบแปดวันก็ตัดครั้งหนึ่งนะครับในส่วนพลาวใหญ่ก็เดินลรอบก็ประกอบเป็นพื้นที่ทำไรายได้ให้กับเกษตรกร,กรได้อย่างดีแล้วก็มันเป็น เป็นอเป็นมันมีผลิตผลออกมาให้เหมือนกับมีเงินเดือนนะนะมีเงินเดือนมาให้ทุกๆเดือนตัวน,นี้ก็จะทําให้เป็นอาชีพที่ทำให้คนที่ทําแล้วก็หยุดทํางานได้หนึ่งเดือนก็มีเงินเดือนมารอบหนึ่งเดือนหนึ่งก็ออกมารอบหนึ่งมันแทบจะไม่มีอาชีพอะไรที่มันดีขนาดนี้นะครับเนีน่ยสำหรับเรื่องการปลูกเนะี่ย ย่างทุเรียนมันออกมาก็ปีละรอบเดียวนะทุเรียนเหมาะมงคุดเนะี่ยแต่มะพร้าวนี่มันออกมาทุกเดือนถ้พาพ่าแล้วหอมนี่สิบห้าวันบานทีก็ตัดกันแล้วนะสิบห้าวันสิบแปดวันเต็มที่ก็คือวันทียี่สิบไม่เกินยี่ิบสามถ้าเกินยี่ิบสามกินไม่ได้แนละ้วมันเนื้อจะเริ่มแข็งอันนี้ก็อยากจะให้ชาวประจวบนะครับก็หันมา มาปลูกร่องมะพร้าวดูแลเรื่องมะพาร้รา,พาวแล้วก็เรื่องผลไม้นะครับผลไม้มันดูด้ตัวไหนที่มันเอาต่างประเทศได้นะครับปลูกปลูกผลไม้ที่เอาต่างประเทศได้เนี่ยมันตลาดจะไม่ตันจมัน <c oughs> ก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับเรื่องขั้นสมยัสมยแาเดี๋ยวขยายไปได้ทั่วโลก คือยังมีรูทางมีตลาดไม่ได้เฉพาะจํากัดอยู่แค่ในประเทศเราเนี่ฮะเรามองไปถึงต่างประเทศยิ่งเอาแค่ในอาเซียนหกร้อยกว่าน,นี้ก็น่าจะเปิดตลาดในเรื่องของผลไม้ได้ได้เยอะอยู่นะคะใช่ใช่แต่นี้เขานิยมกินผลไม้ไทยเนาะค่ะแม่จริงๆเขาบางประเทศเขาก็ปลูกเขาได้นะแต่ว่าไอ้คนนิยมกินผลไม้ในประเทศนั้นนนบางทีเขาเขาเขากับนิยมผลไม้จากประเทศไทย เดี๋ยว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยปรากฏว่าได้รับความนิยมมากนะครับจากในในประเทศในาเส้นแล้วก็ในในจีนเนี่ยไม่แต่สิงคโปร์ก็นิยมอ้ทุเรียนไทยเนี่ยก็เรื่อง เรืองีพเนี่ยอยากจะให้ชาวประจวบนะลองลองพิจารณาดูนะครับว่าสมมรอาชีพที่เราทําอยู่เนะี่ยมันจะมีความมั่นคงไหมถ้ามันมัน,มนไม่ไม่มั่นคงในอนาคตอย่มือนตัวมนอาจจะดีนะครับแต่ว่ามันทีมันอาจจะทำได้ถึงจุดหนึ่งซึ่งพอเราอยู่มากขึ้นเราก็จะทําไม่ค่อยไหว ก็ไม่ค่อยไหวเนี่ยก็ลองมาดูเนี่ยอาชีพเก่าที่ทํามาตั้งบรรพบุรุษก็คือมะพร้าวตัวเนี้นะครับ <Okay. S 2> มันจะทำให้เรามีอาชีพที่ดีแล้วก็มั่นคงกินได้ยาวตอลอดมาพร้าวนี่ค่ะอีกสามนาทีสุดท้ายถ้าลองอยากจะฝากอะไรสำหรับพี่น้องกเกษตรกรในการที่จะมาะหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจค่ะ okay. ก็อยากจะให้พี่น้องชาวกระจกนะโดยเเกษตรกรลองดูนะว่าอาชีพที่เราทําอยู่เนี้ยเราปลูกอะไรนะครับแล้วก็ทำมานานขนาดไหนละมันมีความมั่นคงมานาดไหนมันมันไปได้รอดไหมมันจะมีโอกาสร่ารวยไหมนะครับมีแต่มาเพี่อนาดูแล้วมันมันมันไม่มันไม่มีโอกาสร่ารวย หรือว,ว่ามันอาจจะดีขึ้นบางปีแล้วก็แย่ลง,ลงต่างๆ <S <S ซึ่งเราทํากันมายาวนานเนี่ยถ้าเรายัางทําต่อดันพลงังจะทาต่อเนี่ยสุดท้ายมันก็จะไปไม่รอดนะไปไม่รอดมันก็จะเป็นภาระหนี้สินในต่างๆ <S <S อันนี้เรามาเปรียบเทียบดูว่าคนที่เขาเอา่อทาไมเขาปรับเปลี่ยนไอ้ชีพเขาลดเป็นที่ก ปลูกอย่างพลาจูกปาลาน้ำมันปลูกข้าวปลูกสับปะรดนะครับลงมาทำอย่างอื่นที่มันมันมีผลผล,ผลิตที่ที่ดีนะครับแล้วก็มีไรายได้ที่ที่ดีดีขึ้นเออทำไมเขากล้าปรับเปลี่ยนทำไมเราไม่กล้าปรับเปลี่ยนนะครับี่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ต้องลองปรับเปลี่ยนดูสมมติเรามีพื้นที่อยู่สิบไร่ เราก็อาจจะมาลองดักสองทำล่ก่อนนะครับถ้ามันดีเราก็ค่อยๆลดพื้นที่อันอื่นลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพที่มันมั่นคงขึ้นดีขึ้นอย่างมพ้าวเนี่ยอ,อตลาดไม่จํากัดอตอนนี้นะครับค่ะไม่จํากัดถ้าใครปูล้วหาตลาดไม่ได้บอกผมนะเดี๋ยวหาให้ได้หมดลน่ะ S 1> <S 1> ยังไง,งก่อนปลูกนี่เราก็ต้องวางแผนดูตลาดก่อนเนาะแล้วให้ตลาดนําการผลิตก่อนนีไหมคะใช่ไหมคะท่านรองก็คือมะพร้าวจริงก็ท่าจะไม่ต้องดูตลาดเลยเพราะว่ามันขาดมากมาก <S <S นะครับตอนนี้มันต้องสั่งจากเออินโดนีเซียเข้ามาทุกวันเลย <S <S อย่างโรงงานที่ ลงหน้านึงเนี่ยของอย่างไทยโคคโนัทเนี่ยต้องการมะพร้าวาละประมันเจ็ดแปดสิบตันนะของ mm hmm. กะทิชาวเกาะวันละปมันงสองร้อยตันแต่และโรงเนี่ยร่วมร่วมร้อยตันนะครับร้อย <Okay. S 2> กาตันเนี mm ่ hmm. ยตอนนี้มีมะพร้าวเข้าไปอย่างเข้าไทยโคคโนัทเนี่ยจากของคุณสายชนที่รายใหญ่สุดของประเทศไทยเนี่ยที่อ่างทองเนี่ย ก็คนมันไมาดีวันหนึ่งมีมะพร้าวอยู่สองคันรถตอน<จ>นั <c oughs> ้นก็แกต่ชนสองคันรถจะแค่สามสิบตันนะมันไม่ไม่ไมพอท<ด>ี่จะป้อน <พอ S 1> ลงงานใช่ค่ะก็ สื ko an, ่อชุมชนสากลนะฮะนี่ไงก็ปรึกษากับเกษตรได้นะคะพร้อมที่จะส่งเสริม <c oughs> เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีแล้วก็มีวิธีการที่ที่ถ่ายทอดกันได้นะคะขรทลองครับพอดีเวลาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวต้องเคารพธงชาติ18นาฬ <c oughs> <s> ิกาค่ะอ๋อโอเคครับคุณค่ะค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะท่านชัยตรีจรูญรชัยค่ะ <c oughs> ขอบคุณมากขะทลองค่ะสวัสดีค่ะ